สวัสดีครับ ยีนลีวายห้าศูนย์หนึ่งมือสองรหัสเก้าสิบหก made in ปากีสถาน ขนาดวัดจริงเอวสามสิบสาม ยาวทั้งตัว สี่สิบจุดห้า ปลายขา แปด ราคา หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ บาท Red Tab Big E นะครับ ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นงานป้าย Red Tab Big E นะเป็นสี blue กลางๆออกไปหาเข้มนะทุกคนสีสวยเสมอตัวเป็นงานป้ายหนังแท้ แซกจมดำป้ายป้ายตัวนี้เป็นป้ายหนังแท้นะ แล้วก็แซกจมดำที่หูกระเป๋าทั้งสองข้างนี้ฮะ Red Tab เป็นตัว E ใหญ่นะฮะ Big E นะฮะ Red Tab Big E กางเกงตัวนี้เป็นสี blue กลางๆไม่ถึงกับเข้มนะเป็นสี blue กลางๆนะครับ ดูสีด้านหน้ากัน เนี่ยนะฮะดูสีด้านหน้ากันนะฮะสี blue กลางๆตรงไซส์ท่านใดขอข้อมูลเพิ่มเติมรูปภาพเพิ่มเติมได้เลยนะฮะที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า ห้า สอง ห้า เป็นรีวายพรีเมียมด้วยนะครับ ตัวนี้เป็น Red เดี๋ยวผมให้ดูดูป้ายประเกนกับป้าย Red Tab นะครับเป็นป้ายหนังหนังแท้นะฮะป้ายหนังแท้ W สามสิบสอง L สามสิบรุ่นล็อตห้าศูนย์หนึ่งนะฮะ Red Tab Big E นะฮะ Red Tab E ใหญ่นะครับกางเกงตัวนี้ราคาแค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทกางเกงตัวนี้เดี๋ยวผมให้ดูงานปลายขานะถ้าแซกจมดำนะฮะแซกจมดำป้ายหนังแท้ปลายขานะจะเย็บลูกโซ่ทั้งหมดนะครับ เนี่ยนะฮะเดี๋ยวแป๊บนึงฮะเนี่ยนะฮะปลายขานะฮะจะเย็บลูกโซ่ทั้งหมดนะครับเป็นสีบูกลางนะตรงไซส์ท่านใดนะฮะอย่าลืมนะครับ ติดต่อได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ